ครับก็กลับสวัสดีนะครับพวกผมนะครับแอดมินเพจ PES Thailand Club นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมล่าสุดเลยนะครับที่จะ หลังจากอัปเดตนะครับก็จะมีการแจกกิจกรรมด้วยนะครับก็คือการแจกกิจกรรม Iconic Moment Cristiano Ronaldo นะครับเป็นคิวของ Cristiano Ronaldo นะครับผมเดี๋ยวไปดูสำหรับ Iconic Moment เลยนะครับที่ยืนยันมาเรียบร้อยครับสาม อ่า Iconic Moment นะครับ Iconic Moment ขับแรกก็จะเป็นของ BARCELONA นะครับที่จะเข้ามาด้วยนะครับยืนยันมาเรียบร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ที่จะเข้ามาในงวดนี้ครับมี สามตัวด้วยกันนะครับ แต่จะมีอีกหนึ่งตัวที่ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นพิเศษก็คือโรมาริโอนะครับที่ถูก add เข้ามาใน patch นี้แล้วก็ถูกเพิ่มเข้ามาเลยครับผม ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับสำหรับแฟน BARCELONA นะครับผม นี่นะครับเป็นการ์ดคร่าวๆนะครับสำหรับ ทั้งสามใบนะครับเป๊ป กูดิโอล่าโรมาริโอแล้วก็โรนัลดินโญ่นะครับที่จะถูก ดึงเข้ามาใน Iconic Moment เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโรมาริโอนะครับเดี๋ยวไปดูสำหรับ ขับที่สองสำหรับ Iconic Moment นะครับคราวนี้ก็เป็นของม้ามืดนะครับก็คือซาโตะนะครับที่ไม่มีการแบบแจ้งล่วงหน้านะครับเป็นม้ามืดถูกเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับ Iconic ของ J League นะครับก็คือซาโตะนะครับ เป็นม้ามืดหนึ่งเดียวครับในการที่ ถูกเพิ่มเข้ามาในวันนี้เลยนะครับ ก็เป็นที่แรกก็มาในนามของ Legend ครับแต่คราวนี้คือกระโดดข้ามมาเป็น อ่า Iconic เลยครับสำหรับ ซาโตะนะครับม้ามืดนะครับ สำหรับของ Japan นะครับ แล้วก็ไปดูกิจกรรมสุดท้ายนะครับที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดครับก็คือกิจกรรมแจก Iconic Moment Cristiano Ronaldo ในนามของ Juventus นะครับผมที่จะแจกหลังการอัปเดตนะครับเราสามารถเข้าไปรับได้เลยนะครับของฟรีนะครับย้ำนะครับของฟรีนะครับ อย่าลืมเข้าไปรับกันนะครับของฟรีที่ทุกคนรอคอยนะครับไม่ต้องเติมครับผม สามารถรับกันได้ฟรีๆครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับผม นี่นะครับก็จะได้ โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ